สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ AutoFun Thailand นะครับและแน่นอนนะครับถ้าคุณเห็นเรานะครับยืนห้อยป้ายอย่างนี้ก็หมายถึงว่าเราอยู่ในอีเวนต์แน่นอนแล้วครับและในปกติเนี่ยหลังๆเนี่ยถ้าเป็นงานที่แบบสอนขับรถเนี่ยผมจะไม่ค่อยไปร่วมแจมนะแต่ว่าเคสเนี่ยถือเป็นเคสพิเศษนะครับซึ่งเป็นการจัดงานนะครับระหว่างสื่อสากลนะครับและ xSpan นะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการ set up กิจกรรมทดสอบรถเนี่ยเป็นอย่างมากเลย พวกเขาเนี่ยนะครับเคยผ่านการทดสอบทำ skill driving ในเมืองไทยเนี่ยมาหลายครั้งให้กับลูกค้าหลายๆร้อยหลายๆพันคนมาแล้วนะครับทีนี้เนี่ยพอมาถึงกลุ่มนักข่าวเนี่ยนะครับทางสื่อสากล xSpan เขาก็มีความคิดว่าถ้าอยากจะสอนขับรถในมุมที่มากขึ้นเคี่ยวขึ้น สนุกขึ้น ใช้ความเร็วมากขึ้นนะครับซึ่งถือเป็น Advanced Mode ของพวกเราเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้นะครับก็เลยมีการจับมือกันนะครับรวมถึงได้รับการสนับสนุนนะมาจากค่ายรถนะครับไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz นะครับ BMW Audi และ Subaru นะครับปตทนะครับรวมถึงค่ายยาง Deestone นะครับก็จัดกิจกรรมนะครับซึ่งเป็น CSR สำหรับสื่อมวลชนขึ้นมานะครับและก็เป็นการจำลองนะครับบททดสอบบทเรียนนะครับของ instructor มืออาชีพเนี่ยมาให้ลองกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีการทดสอบนะครับไม่ใช่เรียกทดสอบดิเหมือนเป็นการเรียนมากกว่านะใน 6 สนาม 6 station หลักๆนะครับซึ่งเราจะได้เรียนรู้กันว่าพอไปเป็นการทดสอบในโหมด Advanced เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับจากจุดที่เรายืนอยู่คุณก็ได้ยินเสียงเอียดอาร์เอียดอาร์เนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าทั้ง 6 station ที่เราจะเจอกันวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างมันยากจริงหรือเปล่า และมันทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับเมื่อจบการทดลองในวันนี้นะครับตามมาดูกันเลยครับ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be.
จริงๆ ต้องบอกก่อนนะว่าในการทำการ station ในการทดสอบต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้ง station ในเรื่องของการใช้งานจริงๆแหละรูปแบบของการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นการจำลองมานะว่าในสถานการณ์การขับขี่ของเราเนี่ยเราจะเจออะไรกันบ้างแล้วเราจะต้องแก้ไขหรือควบคุมเจ้ารถคันนี้ยังไงบ้างนะครับซึ่งก็ต้องเหมือนเดิมเนอะในการทดสอบในการลง track ทุกครั้งเนี่ยเราก็จะต้องพูดคุยถึงเรื่องของการนั่งนะครับท่านั่งที่ถูกต้องนะการจับพวงมาลัยที่ถูกต้องที่สามารถหมุนได้ลักษณะของการสาวพวงมาลัยนะครับว่าเราจะติดหรือจะยังไงเราควรจะต้องปรับมือปรับพวงมาลัยท่านั่งยังไงให้มันเหมาะสมกับการทดสอบในแต่ละ track นะครับอย่างวันนี้เนี่ยในสนามแรกที่เราลงไปเนี่ยนะครับกับทีม Audi นะครับรถ Audi ซึ่งเราได้ขับ Audi S3 เนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Double Lane Change ก็คือการเปลี่ยนเลน2ครั้ง ทำความเร็วรถมาตั้งแต่ 70 80 90 แล้วก็วิ่งเข้าไปใน track เนี่ยเบี่ยงซ้าย 1 ทีนะครับ กดคันเร่งให้สุดแล้วเบี่ยงขวา ซึ่งมันก็จะเป็นการจำลองสถานการณ์เวลาที่เราขับรถอยู่บนถนนเนี่ยแล้วเราเจออุบัติเหตุหรือเจอรถที่หยุดข้างหน้าแล้วเราจะต้องหักหลบนะครับทำยังไงให้รถเนี่ยเสียอาการน้อยที่สุดและสามารถควบคุมรถเนี่ยให้อยู่ในร่องในทิศทางได้นะครับ ซึ่งก็ลองดูปกติเวลาที่เราทำ double lane change กันใน track ปกติเนี่ยความเร็วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 50-60 นะครับ แต่ในวันนี้พอมาเป็น Advance เนี่ยเราจะเริ่มกันที่ความเร็ว 70 นะครับ ไปจนถึง 90 ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็เป็นการปรับพฤติกรรมการขับขี่ของเราเหมือนกันนะว่าปกติเราเวลาเราขับเข้าไปในเลนเนี่ยนะครับเราเวลาเราคุมรถเนี่ยเราจะคุมอีกแบบนึงแต่ลักษณะของการขับที่ถูกต้องคือ คุณจะต้องมองไปที่เลนที่เราจะไปนะครับแล้วเราก็หักรถเนี่ยเข้าไปในเลน แล้วเสร็จปุ๊บก็ต้องคุมรถให้อยู่ตรงก็คือ แล้วเหยียบให้เบรกให้สุด แล้วคุมรถอีกทีหนึ่งให้ไหลไปตามทิศทาง คือจริงๆมันเป็นท่าขับที่ถูกต้องแหละเพียงแต่ว่าพอเราใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้ขับแบบขนาดนั้นนะครับอย่างที่ผมขับมาเมื่อกี้เนี่ยความเร็วประมาณ 70-80 ก็ยังคุมอยู่พอความเร็ว 90 เนี่ยเริ่มหลุดส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราไม่ชิน 2 คือเราต้องคุมทั้งความเร็วคุมทั้งเรื่องทิศทางอะไรเงี้ยนะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นอีกโหมดที่มีประโยชน์แหละนะครับถ้าเกิดคุณไปเจอในสถานการณ์จริงขับรถมาแล้วรถคันหน้าเกิดอุบัติเหตุแล้วคุณต้องขับหลบเนี่ยก็สามารถนำ lesson learn ที่เกิดขึ้นในวันนี้ไปใช้ได้นะครับจบจาก station แรก station ที่เรามาเจอก็คือ station ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยถ้าเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นการแก้นะครับสถานการณ์ของการที่รถ oversteer หรือเสียการควบคุมนะปกติเวลาเราวิ่งแล้วเราเข้าโค้งเรากดคันเร่งแรงไปหรือส่งรถแรงไปเนี่ยรถที่เกิดอาการตูดบานเนี่ยเขาจะเรียกว่า oversteer นะครับซึ่งเราก็ต้องแก้ไขมันก็จะมีวิธีการแก้ไขอยู่ก็คือถอนคันเร่งแล้วก็หักมือไปในทิศทางตรงกันข้ามหักพวงมาลัยไปในทิศทางตรงกันข้ามเพื่อคุมให้รถเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่แก้ไขได้นะครับ แล้วถ้าคุณใช้งานอย่างต่อเนื่องมันก็จะกลายเป็นการ drift ที่เป็น drift โชว์มันคือเป็นรูปวงกลมที่เราเห็นกันในหลาย ๆ คนในภาพยนตร์หรือในหนังที่เขาแชร์แชร์กันโชว์กันเนี่ยนะครับ ก็คือหลักการที่มันคือการใช้วิธีการแก้ oversteer เนี่ยแบบต่อเนื่องกันไป ซึ่งใน track เนี่ยนอกจากจะมีการ set track ให้เป็นวงกลมแล้วนะครับ ใช้รถแต่รถขับเคลื่อนล้อหลังของ BMW เลยเนี่ยนะครับ ก็จะมีการทำให้ track เนี่ยเปียกมีความลื่น เพื่อให้มันเกิดอาการ oversteer ได้ง่ายขึ้นนะครับเอาจริงมองเนี่ยมันง่ายนะ แต่จริงไม่ง่ายนะ พอเราไปขับจริงๆเนี่ยรถหมุนกันหลายคนมากเลย เพราะว่าจังหวะของการถอนคันเร่งหรือดึงพวงมาลัยกลับเนี่ยมันจะต้องพอดีกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เกิดคุณแช่คันเร่งไว้หรือคุณถอนช้าเนี่ยรถจะเกิดอาการมากขึ้นแล้วมันก็จะหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานั่งอยู่แล้วเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันมีอาการที่รถหมุนเนี่ยหลายคันมากเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็น track ที่สนุกอีก track หนึ่งเลยในชีวิตประจำวันเนี่ยเราคงไม่กล้าลองนะครับพูดจริงว่าต่อให้บอกว่ามันแก้ได้จริงๆเนี่ยเราก็คงไม่กล้าลองนะครับและจุดที่เป็นการบอกเรานะครับทั้ง2 station ที่ผ่านมาคือรถในยุคปัจจุบันเนี่ยฉลาดมากแล้วก็เก่งมากนะครับ มันมีการช่วยเหลือ มันมีการ ช่วยควบคุมให้รถเนี่ยทำงานได้ดีเนี่ยมากขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ 3 ครับ แน่นอนนะครับ นอกจาก 2 กิจกรรมแรกที่เราบอกไปเมื่อกี้นะครับ ในวันนี้เนี่ยเรานะครับได้มีโอกาสทดลองนะการเบรกนะครับในโค้งที่ความเร็วสูงนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมต้องลองอ่ะนะครับในเมื่อชีวิตจริงเนี่ยแล้วขับรถได้ตามปกติอยู่แล้ว แต่ใครจะรู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วในระบบเบรกของรถโดยทั่วๆไปเนี่ยจะทำงานได้ดีที่สุดนะครับในกรณีที่ล้อตั้งเป็นเส้นตรงเนอะเพราะฉะนั้นพอเราเบรกเนี่ยนะครับในโค้งซึ่งล้อเนี่ยมีลักษณะที่ไม่ได้เป็นเส้นตรงอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เราต้องใช้ทักษะความชำนาญในการควบคุมรถเนี่ยที่มากเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้มาลองกันนะครับแน่นอนว่ามันก็จะช่วย up skill เราในการขับแหละนะครับจริงอยู่ที่ผมพูดว่าประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยมันจะทำได้ดีเมื่อล้อตั้งตรง แต่ว่าในกรณีที่เราขับรถอะล้อไม่ได้ตั้งตรงตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้วิธีการใช้งานที่มันเหมาะสมกับรถเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็นการ training ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยในงานวันนี้เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสนะได้ทำการทดลองรถในรูปแบบที่เรียกว่าอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบของการขับขี่ในแบบปกติทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับแบบ gymkhana นะครับซึ่งลองกับเจ้า Subaru Forester นะครับก็ทำเวลากันได้เฉลี่ยค่อนข้างดีแหละนะครับผมก็อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มนำแต่ว่าก็ไม่ได้เลวร้ายนะคนอื่นเขาอยู่ประมาณ 21 เนี่ยผมจะประมาณ 22 23 อะไรเงี้ยนะครับในขณะที่นอกจากนี้เนี่ยเราก็ได้มีโอกาสลองทำ J-Turn นะครับซึ่ง J-Turn เนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่า ดูแล้วมันก็เหมือนแบบที่เราดูหนังที่แบบถอยออกแล้วดีดรถหมุน 180 องศาแล้วไปต่อนะครับ จริงๆมันก็ทำได้นะครับจริงๆก็ขับกันมาแบบสนุกสนานเพียงแต่ว่า J-Turn อ่ะมันจะต้องอาศัยความแม่นยำในการควบคุมรถเนี่ยที่แบบทำยังไงให้ตัวรถมีอาการสะบัดแล้วไปต่อได้พอดี ซึ่งจริงถือว่าค่อนข้างยากนะครับ ไม่แนะนำให้ลองทำกันก็แล้วกันนะ แต่จริงๆอ่ะเราก็ถือว่าเป็น activity ที่สนุกสนานรวมถึงมีการลองขับแบบจับเวลาแข่งกันด้วยนะ ว่าวันนี้เนี่ยใครทำเวลาได้ดีที่สุดในการขับที่เป็น mini track นะครับทั้งหมดเนี่ยก็จริงๆ ทุกครั้งที่เรามาเรียนขับรถในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะบอกว่าบางอย่างอ่ะมันอาจจะแบบเหนือจากความสามารถในการใช้งานที่ประจำวันปกติเราไม่ได้ใช้งานในชีวิตประจำวันแบบนี้ แต่ใครจะไปรู้หรอว่า เพราะมันมีเหตุฉุกเฉินนะครับ เราก็จำเป็นที่อาจจะต้องแบบอยู่กับมันนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการใช้งานแต่ละคนอย่างผมเนี่ยผมก็ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มาเรียนกันแบบ advance อย่างที่ผมบอกว่าปกติเวลาเราเข้าไปใน driving lesson ทั้งหลายเนี่ยความเร็วก็จะอยู่แบบ 50-60 อะไรเงี้ยอันเนี้ยเรามาลองที่เป็น short course ที่ไม่ได้ควบคุมความเร็วเท่าไหร่นะครับก็บอกมาว่ามีมั่มเท่าไหร่แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของความสามารถเฉพาะคนแปลว่าจะสามารถใช้งานมันเนี่ยได้ยังไงมากน้อยขนาดไหนก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ แล้วก็ค่อนข้างจะโอเคสำหรับในเมืองไทยนะก็ต้องมาดูกันครับว่าต่อไปเนี่ยทางสื่อสากลกับ xSpan เนี่ยเขาจะขยายคอร์สแบบนี้ไปให้ประชาชนทั่วไปหรือเปล่านะ ก็หวังว่าจะขยายแล้วก็ถ้าขยายไปผมคิดว่าคงมีคนที่สนใจอยากจะลองการทดสอบรถลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับ ก็มาลองดูกันต่อไปเพียงแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมครั้งแรกนะครับที่มาลองกัน ถามว่าลองมาเสร็จแล้วนะครับ รู้สึกว่าตัวเองขับรถเก่งขึ้นไหมก็คงไม่ได้ขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าก็รู้ว่าโอเค พอไปเป็น limit ในการใช้งานจริงๆในการขับขี่จริงๆของเราเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมันมีเหตุที่มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้งานรถพวกนี้จริงๆก็คิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับในแต่ละ activity แต่ละกิจกรรมนะครับก็ลองดูจริงๆ อันนี้ผมอยากจะแนะนำว่าสำหรับคนที่แบบขับรถมาแล้วรู้สึกว่าแบบอยากจะมาเรียนรู้เรื่องการขับรถหรืออะไรให้มันมากขึ้นเนี่ยนะครับอย่างสื่อสากลเองเนี่ยเขาก็จะมีโครงการ Skill Driving นะครับสำหรับทุกคนซึ่งเปิดอยู่ปีหนึ่งอ่ะหลายรอบเลยลองเข้าไปดูลองเข้าไปศึกษากันได้นะครับเขาก็จะมีการเอารถพวกเนี้ยที่เห็นกันใน track เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Benz BM Subaru เนี่ยซึ่งแบบว่าเป็นสปอนเซอร์กันมานานแล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นสปอนเซอร์กับ Audi แล้วด้วยนะครับใครที่มาเข้าคอร์สก็จะได้ขับรถพวกนี้แหละนะครับใน condition ที่แตกต่างกันไป แต่ว่าอย่าคาดหวังว่ามาแล้วจะ advance เลยนะ เริ่มไปจากตอนเริ่มเริ่มก่อนแล้วค่อยๆไต่ระดับไปนะครับ หรือจริงๆแล้วไม่ใช่แค่สื่อสากลที่ทำนะ ค่ายรถหลาย ๆ ค่ายเนี่ยก็มีการทำในส่วนของ Skill Driving ตรงนี้อยู่นะครับ ไปลองศึกษาหารายละเอียดกันได้นะ เท่าที่ผมรู้เนี่ยที่เปิดรับให้คนทั่วๆไปสมัครเข้าไปก็จะเป็นของ BMW นะครับ ลองไปดูกันไป up skill กันในการขับขี่ เราขับรถทุกวันเรารู้แหละว่าเราขับได้มากน้อยขนาดไหนเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะเก่งขึ้นเราอยากจะมั่นใจในการใช้งานรถมากขึ้น อย่างที่หลาย ๆ คนบอกมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะครับ จุดมุ่งหมายของการจัด activity ครั้งนี้ให้นักข่าวเนี่ยก็คือ skill ของรถมันเปลี่ยนไปนะครับรถในยุคปัจจุบันเนี่ยแรงขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็มีน้ำหนักของตัวรถที่เปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีอย่างพวก plug-in hybrid เนี่ยก็หนักแบบ 2 ตันละนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวไฟฟ้าที่เราเคยคุ้นเคยก็แบบหนัก 2 ตันครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องปรับวิธีการควบคุมรถเนี่ยไปตามความชำนาญของพวกเราด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นการ up skill กันแล้วกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สื่อสากลนะครับ แล้วก็ xSpan นะที่ชวนเรามาสนุกสนานกันในวันนี้นะครับ รวมถึงขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Audi นะครับ คันที่เห็นอยู่นี้ Audi ST คันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจอกันช่วงประมาณช่วงปลายเดือนนะ เดี๋ยวมีคิวจะยืมมาทดสอบกันนะครับ แล้วก็ยังต้องขอบคุณ Mercedes-Benz นะครับ BMW แล้วก็ Subaru นะครับ PTT นะครับ แล้วก็ Deestone รวมถึง Sync Corporation ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆ ที่จัดขึ้นในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ ลองสอบถามมานะ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มให้นะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับเนี่ยก็ฝากติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Application AutoFun Thailand นะครับ รวมถึง TikTok Channel ของเราก็เช่นกันนะครับ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในคำหน้าจ้า
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't